ลุกขึ้นมาเล่นวันนี้ดิ
โอเคนะครับกราบสวัสดีเพื่อนพี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับ
โป
วันนี้ก็มาอยู่ในรายการ Phon Banru นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Let'splay นะครับ อันนี้คลิปที่เท่าไหร่นะ
สี่
สี่เออใช่สี่ part สี่นะครับ ก็วันนี้เราจะมาทำฟาร์มฟาร์มวัวนะครับ แครอท รัวๆ ได้แบบรัวๆ โคตรเยอะ ผมก็ได้ปักท็อตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เป็นเมืองเลยแหละ ปัก ปักทับเพียบ เอ้ามองจากข้างบนไม่เห็น แต่ที่รู้นะครับ ปักแบบโอ้ยไม่ละเลง
เก้า
โอเค ไป
เขา
เดี๋ยวก็รู้ว่ามันจะมีแครอทกับข้าว
นี่ก็ต้องน้ำแล้วนะครับ แล้วสิ่งที่ต้องเตรียมนะแป๊บนึง
อ้าว อีกแล้วโอ้ย
แบบแบบ สโตนบิด บิดบลิดบลิด
โปโปโป
เดี๋ยวตรงนี้มาเผา
โปโปโป
แล้วก็บันได
โปโป โป
รัวโอหางนาน นี่ขอดูสโตนบิดก่อนได้แล้ว อันนี้เอา โอเคได้แล้ว อันนี้ไปครับ โอเค ได้ stone brick มาหลาย stack เลย
พี่ตามเป็นคำแบบที่เจ้าเรือที่ยังเป็นตัวครับ
อึ๊บ เออแบตจะหมด
ใช่เหรอ
โอเค
ต้องเข้าแบบที่สุด
อืม
บัก แป๊บนึงนะไป sugar sugar cane ก่อน ก็ได้เตรียมพื้นที่ไปแล้วนะครับ
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ในนี่ฮะอุ้ยอื้อหือ
อยู่ในบ้านนะ
ใช่ใช่ใช่เจริญรุ่งเรือง
ใช่เหรอที่ทำไว้อย่างนี้
เจริญรุ่งเรืองครับ แล้วมันจะเยอะไปไหมเนี่ยอุ้ยทุกลูกไก่ มันขอกากาเคนไปเก็บก่อน มา ความสูงเท่าไหร่ไม่รู้ นะ แต่ที่รู้ต้องเอาสูงกว่านี้อ่ะ เอิมตรงนี้เป็นบันไดนี่ก็เป็นสโตนบิกกัน โอเค
หิวอ่ะ
มันจะหมดตูดปะวะเนี่ย เสียดายเผา แป๊บนึงนะครับ
ฆ่าวัวกินได้ไหม
ฮ่าฮ่าภาพข้าวบัวแป๊บนึงแป๊บนึง อย่า เราจะทำ เนื้อเขาเรียกนะ เครื่องเผาเนื้อสุก
เครื่องเผา
เนื้อวัวอะไรนั่นลืม
โอ้ยปุ่มกดเสียแล้ว
กดไปเรื่อยแต่มันก็ติดเอง
ทุบระว่างเหมือนแป๊บ
ตาฟิก
อ้าว
ยากกว่าเย็น
จะเข้าบ้านเลยเปล่า
ตัดคลิปเลยนะครับพื้นที่ขนาดนี้กำลังดีเอาตรงนี้ยาวลงไปปะ ยังไงวะ
เอาไงอ่ะ
ทำอย่างนี้เลย
น่าจะมีข้าวก่อนนะตอนนี้กำลังปลูกข้าวอยู่ร้อยข้าวโตก็ได้เอา ข้าวอ่ะมาล่อวัว
มีเต็มเลยอะ แต่ถ้าเป็นฟาร์ม เนื้อวัว
ฟาร์มวัวไม่ใช่ฟาร์มเนื้อวัว เดี๋ยวเดี๋ยวไปกินเนื้อวัวแป๊บ ปิ้งเรียบร้อย
มันความสูงได้ปะความสูงอาจจะต้องสูงกว่านี้นะ
ตู้ในตัวตู้หิวปะ
ที่ที่จริงไม่หิวเลยแหละ ก็เสียอยู่หน่อย
เอาเอาเนื้อไปให้ อันเดียวพอ
คือมันสูงแล้วอะ
สูงแล้วล่ะไม่ต้องเอาอะไรเพิ่มหรอก สูงเกินความจำเป็นแล้วดิฉัน เดี๋ยวอยู่ข้างล่างนะเดี๋ยวจะโยนลงไป
เออนะคะขั้นสุดท้าย
อ้าวหาย
ลงไปก่อนลงไปก่อนลงไปก่อน
กำลังโยนให้
เจ็บไหมเนี่ย เดี๋ยวเขาตัดคลิปตอนทำตรงนี้ เดี๋ยวไปล่อวัวมาเลยนะให้เข้าไปแล้ว โอ้ยจะมืดแล้ว
เอ้ยวัวเข้าป่า
ไม่กลัวตอนนี้เลยปักไฟไว้ทั่วเมือง ตรงนู้นนี่ปักแบบรัวๆเลยอะคือวิ่งแล้วปับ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 
มาเร็วมาเร็วเข้ามาเข้ามา
ตรงนี้ทำไงดี
มองไม่เห็นเหรอว่าวัวตามมาหรือเปล่าต้องอยู่อย่างนี้ อ้าวบางทีมันไม่ตามมา
ทำไงทำไง เอ้ยครับไม่ได้อะ นี่เดี๋ยวครับมาเลย อุ้ย เราครับเลยได้บ้าง เปิดรั้วแป๊บนึง เอ่ม ยู เอ็ม
อือหือซอมบี
มีแค่อันเดียว
้ ซอมบี้
เอาซอมบี้มาแล้วเหรอ
ถอยก่อนนะจ๊ะ ศึกนี้ต้องมีชำระ
หนีซอมบี้ไปก่อน
เอ้ย
แต่ผมขึ้นไปข้างบนก่อนปักประตูและปักไฟ
ตามใครตามใคร ตามใคร
โคตรมืดเลยข้างในอะ
อ๋อ ไม่ใช่ซอมบี้แม่งเรียกพวกมาเนี่ย
แป๊บนะ มันสั้นไปอะรู้ความ ความรู้สึกว่ามันแบบน้อยไปสั้นไปอึ๊บอ่ะ
พี่เราวัวมาทีละนิดแล้วกันนะ มันจะเข้ามาได้ไหมเนี่ยฮะ
เฮ้ยตรงนู้นไม่ได้ปักท็อตเลยเหรอ
โอ้ยซอมบี้อีกแล้ว
ปักไว้เยอะเลยไม่ใช่ตรงเนี้ย
ไม่เสียง
เสียงมันโคตรน่าอยากเกงอะ เฮ้ยอย่าอย่าอย่าเฮ้ยยังคุยไม่เสร็จ อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
เอาแค่สองตัวก็พอแล้วมั้งแล้วก็ค่อยให้มันผสมพันธุ์กัน
ตืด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  เยอะกว่านั้นนี่มีวัวตั้งเยอะข้างล่างอะ
เสร็จยังเนี่ย
จะเตะคอยตรงนี้ข้างท้าย ตรงนี้ต้องสุดท้ายละ
เฮ้ยสิบสองโมงแล้วไอ้สัสแม่กูมา
สิบสองเหรอเร็วจังวะ
เฮ้ยเหี้ยได้ยินเสียงแม่
เออไปเอากันเลย
บ้าน
อาจจะเผลอขุด ไม่เป็นไรเรารวย อย่างนี้แหละ เอายืน เอ เอฟ เคไว้
พี่บ้านพี่กลับบ้านละ
กำลังกำลัง
ก่อนกลับตอนเย็น
เดี๋ยววางไว้ตรงนี้แหละ วิเจอ villager เอ็น พี ซี เอ็น พี ซี villager ซอมบี้ คลิปก่อนครับ โอเคทำฟาร์มวัวเสร็จแล้ว ก็นะครับก็ตามนี้เลยนะครับ อย่างที่เห็นเลยนะครับ ก็ฟาร์มวัวก็เสร็จแล้วนะครับ ถ้าผมจะทำ ฟาร์มเนื้อวัวนะ ก็ควรแนะนำหน่อยนะครับ เล็กแค่นี้ครับจะทำฟาร์มเนื้อวัวได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ขอบคุณที่คอมเมนต์ ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ตามนั้นเลยนะครับ โอ้วันนี้ก็ไปแล้วล่ะ
สวัสดี ค่ะ
ก็ผมก็ทำฟาร์มวัว แล้วก็ปักไฟทั่วบ้านแล้ว แล้วก็ทำไอ้นี่ แล้วก็ ส่วนไฟนี่ก็ปักไว้เต็มเลย พวกพวกเหมืองก็เอาดินไปอุดแล้ว นะครับ แล้วก็หลังบ้านก็ปักแล้วนะ
ปักทั่วทุกที่ อย่าให้เหลือ
แต่ก็ไม่ได้ปักเยอะ
แต่มันก็ยังมีซอมบี้เกิด
ใช่
มันเป็นอะไรที่
ทำไมคุณไม่เปิดไฟ
นี่ตามนั้นเลย ก็แค่นี้นะครับ ก็วันนี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe channel ผมด้วยนะครับ แป๊บแป๊บแป๊บ เข้าไปจบคลิปในบ้าน นอนนอนนอน อาบน้ำก่อน
เออว่ะ ลืมอาบน้ำ
อย่า อาบน้ำทุกคน
เดี๋ยวให้น้อง
แป๊บนึงล้างหน้าก่อน แป๊บนึงฉี่แป๊บ พอเสร็จแล้ว
เออผัดกันอาบ
คลิปอยู่เนี่ย แล้วไหน โอเคไหม
คนละสามสิบ ไม่หนัก
ไป
พี่ไปอยู่ในถุงพี่
นอนแล้วนะ
พี่ก่อน เออเสร็จแล้วกดชักโครกแป๊บ
บาย
มานอนดิ